โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะสอนซื้อสคริปต์นะครับ XovaScript แล้วก็วิธีการต่ออายุนะครับ แล้วก็อธิบายเรื่อง Device Asset Package นะครับนิดหน่อย นะครับผมขั้นแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่ช่อง Purchase ตรงนี้นะครับผมก็พอเข้ามาแล้วเนี่ย นะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม Top Up ให้กดนะครับ ก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็ให้ใส่ลิงก์ซองอั่งเปาของเรานะครับ ที่ได้มาจากโทรศัพท์มือถือนะครับผม นะครับ หลังจากใส่แล้วเนี่ย เราก็จะได้ point มานะครับ พอเราได้ point มาอ่าเดี๋ยวผมจะ อ่าจำลองนะครับ ว่าผม อันนี้ ว่าผมสมมุตินะครับ อันนี้เป็นซองอั่งเปานะครับ ผมใส่ปุ๊บ เนี่ยครับผมก็จะได้ point มานะครับ หกสิบ อ่า อันนี้ก็แล้วแต่จำนวนเงินที่เราใส่ไปในซองนะครับ ก็จะได้ point มา อ่า ต่อไปนะครับ ให้เรากดปุ่มข้างๆกันเลยครับ purchase key นะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น อ่า ในการซื้อคีย์นะครับผม ก็ กดไปนะครับ มันก็จะให้คีย์มา คีย์นี้นะครับผม แนะนำว่าให้รีบ copy แล้วเก็บไว้ดีๆนะ เพราะว่าถ้าหายแล้วก็หายเลยนะครับผม หายไปเลยนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็กดปุ่มต่อไปนะครับ redeem นะครับผม แล้วก็ redeem key ที่ได้มาเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ redeem ไป อ่า เราก็จะได้ redeem key เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็สามารถกดไปที่ช่อง script ตรงนี้ แล้วสามารถกด get script แล้วก็เข้า ไป get script ได้นะครับ ตามปกติเลย อันนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าคีย์เนี่ยมีสองคีย์ มีมากกว่าหนึ่งคีย์เนี่ย ให้เลือกใช้สักคีย์หนึ่งนะครับ ตอนเอาไปรันก็ ลบอีกคีย์หนึ่งออกอะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผม อืม ต่อไปนะครับ Reset ให้ ดับเบิลยู ไอ ดี Reset ให้ ดับเบิลยู ไอ ดี เนี่ย สามารถ เสียสอง point นะครับ จะเสียสอง point แล้วก็ แต่ว่าสามารถรีฟรีได้วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะครับผม จะสามารถรีฟรีได้ User Info ตรงนี้ก็เอาไว้ตรวจเช็คนะครับว่าคีย์ไหนสภาพเป็นยังไงแล้ว อย่างอันนี้นะครับ คีย์หมดอายุ สิบเจ็ด วัน อันนี้คีย์หมดอายุอีกหนึ่งเดือน นะครับ ต่อไปนะครับ สมมติว่าคีย์เราเนี่ยหมดอายุละ เอ่อ ทำยังไงให้คีย์หมดอายุดี อืม อืม โอ้ย ไม่ได้ ครับ อ่า สมมติว่าคีย์หมดอายุเนี่ย เราก็กด renew key นะครับ เราก็จะให้เลือกคีย์ อ่า หรือถ้ายังไม่หมดอายุก็กด renew ได้นะครับ มันก็จะต่อบวกเพิ่มไปเลย เดี๋ยวผมจะลอง renew ไม่ได้ไม่มีตังค์ อืม โอเคนะครับ สมมุติเขาก็กดมา ผมจะเติมคีย์นี้นะครับ ก็แล้วก็ออกไป เงียบ ก็มันก็จะขึ้นมา นี้เราก็กด renew key ตรงนี้ไปเลยนะครับ ทีนี้ก็กด user info เช็คอีกรอบก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกสองเดือนแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวิธีเช็ควันที่เหลือที่สุดคือกด renew key นะครับผมนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ถ้ามันหมดอายุมันก็จะขึ้นหมดอายุนะครับ เพราะฉะนั้น user info ไม่จำเป็นนะครับ นอกจากเอาไปเช็ค point แล้วก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปนะครับผม นะครับ renew key ก็ประมาณนั้นนะครับ สามารถเติมไว้เรื่อยๆได้นะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนของ device access ตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่ใช้แบบเครื่องเดียวอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสำหรับคนเปิดไก่ตันนะครับผม อย่างเช่นอันนี้เราซื้อแพลนหนึ่งที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เราก็จะสามารถเปิดทีเดียวเนี่ย เอาไปโคลนจอพวกมูมูนะครับ โคลนโคลน Data ได้เลยนะครับ ก็จะสามารถใช้ได้ประมาณนะครับ สามเครื่องนะครับ แล้วก็สามแล้วก็ได้รับสิทธิ์ Access Re เอช ดับเบิลยู เอ ดี ฟรีหนึ่งครั้งต่อวัน ซึ่งอันนี้นะครับ พวกหนึ่งร้อยบาทพวกนี้เนี่ยอยู่ถาวรนะครับผม แล้วก็มันจะไม่มีการอัปเกรดแผนนะครับผม อย่างเช่นแผนที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ แล้วสมมุติเรามีแผนที่หนึ่งแล้วไปซื้อแผนที่สองเนี่ย ราคาแผนที่สองจะไม่ลดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ซื้อสามร้อยห้าสิบไปเลยทีเดียว หรืออันที่คิดว่าพอใจเลยทีเดียวนะครับผม นะครับ อย่างอันต่อมาก็ใช้ได้สิบเครื่อง รี เอช ดับเบิลยู ดี สองครั้งฟรีต่อวัน อันนี้ก็ไม่จำกัดเครื่องฟรีสามครั้งต่อวัน แล้วก็ลดราคาการรีเซ็ต เอช ดับเบิลยู ดี เหลือหนึ่ง point นะครับผม อ่า ก็สำหรับวิธีการซื้อสคริปต์ของ XovaScript เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณครับ